เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ใน Genshin Impact อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับระบบที่จะอัปเดตมาใน patch 1.2 นี้นะครับ ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาเพิ่งออกมาบอกนะครับว่าจะมีระบบอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับผม เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับผม ก็คือระบบแชทส่วนตัวกับเพื่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าในตอนนี้เนี่ยเวลาเรากดหน้าต่างเพื่อนขึ้นมานะครับผม เราจะไม่สามารถทำอะไรกับหน้านี้ได้เลยนะครับ แต่ใน patch ต่อไปเนี่ย 1.2 เนี่ยเขาก็จะทำให้เราสามารถคุยกับเพื่อนได้ส่วนตัวแล้วนะครับผม ไม่ว่าเพื่อนจะออฟไลน์หรือออนไลน์อยู่ก็ตาม เราสามารถส่งข้อความไปหาเพื่อนของเราได้นะครับ นั่นก็คืออย่างแรกที่จะเพิ่มเข้ามาใน patch 1.2 นั่นเองนะครับผม ส่วนอย่างต่อไปนะครับ อย่างที่2ก็คล้ายๆกับอันแรกนะครับ มาเป็นในหมวดเดียวกันก็คือเกี่ยวกับเพื่อนนั่นเองนะครับ คือจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถทำอะไรกับเพื่อนได้นะครับ เพราะว่า ข้อความหรืออะไรก็ไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมมติว่าเพื่อนเราเนี่ยชอบเปลี่ยนชื่อบ่อยมากนะครับผม เปลี่ยนแบบเปลี่ยนแม่งทุกวันอะไรเงี้ย เนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าเขาคือใครนะครับ ในแพทต่อไปเนี่ยเราก็สามารถตั้งชื่อเขาได้แล้วนะครับ ว่าคนนี้คือใคร คนนี้คือใครนะครับ ก็สามารถทำให้เราจำเพื่อนได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับ อันที่3นะครับ ก็คือการเพิ่มเครื่องหมายติดตามเข้ามานะครับ หลังจากเราปิดแผนที่แล้วเนี่ย คือตอนนี้เราสมมุติเรากด M ขึ้นมานะครับ แล้วผมอยากไปขุดแร่ตรงนี้นะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าเรากดเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นได้แค่แบบ แค่ลบอย่างเดียวนะครับผม คือเราไม่สามารถทำอะไรกับเครื่องหมายนี้ได้นะครับ ในแพทต่อไปเขาก็เลยบอกว่าเราสามารถมาร์กได้แล้วนะครับ ว่าสมมุติเรากดอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนติดตาม quest นะครับ ว่า เราต้องเดินไปทางไหนครับ เนี่ยเหมือนเวลาเราเปิดหน้าต่าง quest แล้วเรากดติดตาม quest นะครับ ในแผนที่ก็จะบอกว่าเราต้องเดินไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปนะครับ อันที่4ก็คือการท้าทาย dungeon ต่อไปนะ อันนี้ดีมากเลยนะครับ ก็คือเวลาเราอยู่ใน dungeon เนี่ย เวลาเราจบแล้วเนี่ย เราต้องออกมาเพื่อแบบเข้าไปใหม่ มันก็เสียเวลานะครับ ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็เลยทำให้เราสามารถลง dungeon ต่อไปได้เลยโดยที่เราไม่ต้องออกนะครับ ก็คือเราก็จะได้สุ่ม artifact เกลือกว่าเดิมด้วยความรวดเร็วนะครับ <laughs> ต่อไปนะครับ อย่างที่5ก็คือเวลาเราจบ dungeon หรือว่าเราตีไอเนี้ย ไอหมอกเงินกับหมอกทองเนี่ยเสร็จ ก็ของก็จะเข้ามาในตัวละครเราเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเก็บนะครับ ก็คือหมดปัญหาเวนติเกลียนหรือว่าเก็บไม่ครบนะครับ เราตัดปัญหานี้ไปได้เลยนะครับผม ต่อไปอย่างที่ 6 นะครับ ก็คือการเล่นเนื้อเรื่องอัตโนมัตินะครับ ทางทีมพัฒนาเนี่ยเขาบอกไว้ว่าเราสามารถเล่นบทสนทนาของเนื้อเรื่องโดยอัตโนมัติได้แล้วในเวอร์ชัน 1.2 นะครับ หลังจากเราเปิดการใช้งานเนี่ยบทสนทนาในเนื้อเรื่องก็จะเล่นอัตโนมัติตามระยะเวลาของเสียงพากย์นะครับ ซึ่งเมื่อพบตัวเลือกบทสนทนาเนี่ย การเล่นอัตโนมัติก็จะหยุดให้เราตอบนะครับผม แล้วเขาก็โน้ตไว้ว่าแอนิเมชันในฉากในหน้าของ BP เนี่ย <laughs> ก็จะมีฟังก์ชันข้ามเลยครับ เราไม่ต้องมาดู เวนติพูดนะครับผม อย่างที่ 7 นะครับ ก็คือ เราสามารถย้อนกลับไปดูเนื้อเรื่องที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เนื้อเรื่องเก่าๆนะครับ เราสามารถย้อนกลับไปดูได้ในบันทึกนี้นะครับ ตอนนี้มันยังไม่มีมานะครับผม มันจะมีหมวดใหม่ขึ้นมาคือบันทึกการเดินทางนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีมานะครับ ก็สามารถกดเข้าไปแล้วเราสามารถดู เรื่องราวเก่าๆ บทสนทนาเก่าๆ แล้วก็ พวกเควสอะไรพวกนี้เราสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผม ต่อไปนะครับก็คือในโหมดการเล่นหลายคนนะครับ เมื่อเพื่อนร่วมทีมเนี่ยแบบเราตีบอสอยู่แล้วเพื่อนแบบอยู่ๆก็ออกจากโลกเราไปเฉยเลยนะครับซวยครับก็คือบอสรีนะครับผมก็ตอนนี้ก็จะหมดปัญหาแล้วนะครับ ในเวอร์ชันถัดไปการเล่นหลายคนเนี่ยนักเดินทางก็สามารถออกเดินทางได้ตลอดเวลาไม่ส่งผลกระทบต่อ นักเดินทางคนอื่นที่กำลังต่อสู้อยู่นะครับผมมันจะไม่รีแล้วนั่นเองนะครับ และก็อย่างสุดท้ายนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากก็คือในเวอร์ชัน 1.2 นะครับ เมื่อเราพัฒนาตัวละครของเรานะครับ เนี่ยครับพัฒนาตัวละครเลื่อนขั้นถึงเลเวล 20 50 แล้วก็ 70 นะครับ เราสามารถรับหินเกลือ <laughs> เราสามารถรับหินสุ่มเกลือธรรมดาได้ 1 อันเลยนะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก ในที่สุดเคยะ <laughs> หลายคนนะครับที่มีตัวฟรีแล้วไม่ได้ทำเนี่ย ก็ไปทำซะนะครับผม 20 50 70 นะครับ จะได้หินสุ่มเกลือธรรมดา 1 ก้อนเลยนะครับผม เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ เคยะทุกคนก็จะเวล 70 แล้วนั่นเองนะครับทุกคน <laughs> เอาละครับทุกคนครับก็ใน การอัปเดต 1.2 ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ในวันที่น่าจะ 23 ธันวานะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ก็นี่คือสิ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับ ผู้พัฒนาเขาก็บอกมานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมแล้วมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ